นะครับนะคนวันนี้ เราก็มาเล่นกับพานแจ้นะพานแจ้ เขาก็มาซุ่มอยู่นี่แหละซุ่มอยู่ในป่านี่เห็นไหมเขาทำร่มอย่างดี อยู่ใต้ต้น ป่าผักกล้วยป่ากล้วยป่ากล้วยครับนี่ นี่มีร่มอยู่นี่ ทำร่มอยู่มานั่งซุ่มอยู่นี่ครับนะคน <laughs> เป็นไงครับ นั่งซุ่มนั่งซุ่ม จอบจอบพี่น้องเอ้ยป่าก็หายากยากช่วงนี้ หายากอีหลี เอานี่ นี่นี่ละนี่ละนี่ละไม่ต้องลงไม่ต้องตากแดดพี่น้อง เป็นไงเป็นไงเป็นไง ติดปะ โอ้ยขนาดซุ่มปานนี้มันก็ยังบ่ติดอยู่พี่น้องเอ้ยเนี่ย นี่ละพี่น้องเนี่ยละของแท้นี่เห็นบ่ ดัดแปลง จากพานแจ้โดยตรง ไม่ต้องไปตากแดดครับนี่ นี่ ล็อกใส่กับ ทางเดินนะครับนี่ทางเดินสะพานปูนทางเดินเนาะ นี่ทางเทินทางเท้ายอดครับยกเสร็จแล้วก็นั่งนี่จอบอยู่นี่นั่งจอบอยู่นี่ใต้ป่ากล้วยนี่ครับเนี่ย <laughs> ตรงนี้ พอได้ลุ้นพอได้ลุ้นเนาะนะคนเนาะพอได้อยู่ได้กิน เป็นไงดูก่อนดูก่อนโอ้ยโอ้ยน้ำน้ำน้ำนะคนนี่ นี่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  หมานอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ตะเพียนก็มีตะไคร่งามๆอยู่ ข้างดำก็มี นี่ เอ้ยเป็นยังไงพี่น้อง นี่แหละ การมาสูบอยู่ใน ป่าผักกล้วยป่ากล้วยพี่น้อง สูบอยู่ในป่ากล้วยเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องหมานอยู่หมานอยู่ นี่ใสๆเลยนี่ มื้อนี้มันป่าจะบ่ล่องนั่นน่ะคน ป่าบ่ค่อยล่องปานใดครับมื้อนี้ นี่ สูบอยู่ในป่ากล้วยนี่ พอได้พอได้แล้วแรงอยู่พี่น้องแล้วแรงอยู่เห็นว่าก็ดี รุ่นน้ำปั่นไปเรื่อยเนาะนะคนเนาะ แม่นบ่เอาเอาเอารุ่นต่อพี่น้องนี่ นี่ตกใจยัง บ่ตกใจหรอกนะเป็นไงนั่นเด้สองพี่น้องสองเห็นยังไง
ต่ำเนาะ
ผลของการซุ่มนะพี่น้อง นี่แหละแนวซุ่มพ้นซุ่มพ้นซุ่มไม่แม่นซุ่มยิงนะพี่น้องซุ่มยกซุ่มยก <laughs> นี่ละนี่ละ สองเตียมงามๆเลยพี่น้องเป็นจังได นี่ ดัดแปลงโดยพานแจ้ครับ ดัดแปลงโดยพานแจ้เด้อพี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา นี่เอาลงแล้วก็มานั่งสุ่มพี่น้อง นั่งสุ่มอยู่ในป่ากล้วยนี่แหละ
เบิ่งครับเบิ่งครับเบิ่งครับ
นี่ใสๆเลยพี่น้องเป็นจังได แต้มงามๆนี่จับยกกันนะ
งามๆเนาะ
งามบ่อ้วนๆเลยพี่น้องปื้ยดี ปลาคลองธรรมชาติเลยพี่น้องสดๆใหม่ๆนี่ขังไว้ในน้ำนี่นี่มันมีตายพี่น้อง
มีตายบ่มีเน่า
สุดยอดนี่สอง เฮ้ยจัดไปเสริมเข้าไปอีกละนี่ เฮ้ย ทำสิหาปลากินนี่มันไม่ได้ยากเลยนะคน ยกย่อข้าวเดียวของได้ยิน นี่ ย่อเฮาก็อยู่นี่แหละ หืม ไม่ใหญ่ดอกข้องนี่ไม่ค่อยใหญ่ปานใด ยกแล้วก็มาซุ่มอยู่นี่นะ ใต้ปลากล้วยพี่น้อง บายนี่ ปลากล้วยเฮ็ดวันนั่งไว้ดีในปลาใหญ่อ่ะนี่ เฮ็ดไว้นั่ง ว่าได้เศร้าหุมเศร้าเหี่ยวนะอ่ะทุกคนเนาะ ใสคักขนาดหวานเจี๊ยบเลยพี่น้อง เดี๋ยวรุ่นน้ำกันไหมครับรุ่นน้ำกันเอ้ยนะคนนี้ ไม่ต้องออกแห้งปานไหนครับ เอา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 รุ่นรุ่นรุ่นต่อพี่น้องนี่นี่ เป็นยังไง เปิดนี่เปิดนี่หมันวะตึกตึกวะ ตึกตึกวะตึกอยู่นั่นเดนั่นเดนั่นเด สองอีกแล้ว หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบพี่น้องเป็นยังไง เฮ้ยของแท้ของแท้ ข้างดำ <laughs> หัวเสียบหัวเสียบเลยนะมันหัวเสียบเลยข้างดำนั่นรุดซ้ำข้างดำ โอ้ยข้างดำเหี่ยลงน้ำซ้ำพี่น้อง ข้างดำเหี่ยวลงน้ำเลย โอ้ยข้างดำ ตัวอันตรายพี่น้องข้างดำนี่ หนึ่งแต้ม เหลือแต้มเดียวเข้าสองรุดซ้ำพี่น้องเอา สะสมลงไปว่ามีตายพี่น้องขาเฮา สะสมไปเทียละแต้มสองแต้มเดี๋ยวมันก็เยอะเองพี่น้อง อืม เอามาแล้วก็มาอยู่ใต้ ห่มปลากล้วยนี่แหละนี่ เป็นยังไงนี่นางสุ่มยิ่ง มันสุ่มยิ่งสุ่มยกพี่น้อง
สุ่มยก
หืมนี่ นั่งเด่นนั่งหัวอยู่เลยพี่น้อง เฮ้ยไปซีเดียดกับมันพี่น้องปลาของธรรมชาติ บ่มีแห้วบ่มีแห้วพี่น้องมายกย่อบ่มีแห้ว ไปกินอยู่แล้วปลามื้อนี้ เพิ่นได้บักหลายหนึ่งจักโลแล้วมันเป็นสามโลสี่โลแล้วบ่ ได้อยู่เด้น้อง แกสิฮอดค่ำ เดี๋ยวจะฮอดค่ำ นี่แหละย่อเฮาอยู่ข้างใต้นี่นี่เห็นบ่ วางลงไป เฮาก็ล็อกใส่กับตัวนี้นี่เนาะ ล็อกใส่สบายสบาย นี่ ล็อกเงียบๆนี่เนาะ เฮาก็ซุ่มอยู่นี่แหละ สักแป๊บสักแป๊บค่อยยกมันเนาะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาโอ้ยรุ่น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 เป็นยังไง ตึกวะตึกวะเปิดนี่เปิดไว้ ตึกอยู่นั่นเด้หนึ่งแต้มมาอีกแล้ว อันหนึ่งแต้มมาอีกแล้วโอ้ยปลาหน่อยปลาหน่อย หนึ่งแต้มมาอีกแล้ว ใสๆพี่น้อง ยอด ทำที่กินปลานี่ยก เตี้ยแต้มสองแต้มมันก็ได้หลายอ่ะพี่น้องนี่ สำบายสำบายเนาะพี่น้องเนาะ ยกแล้วก็นั่ง นี่ปลากล้วยนี่แหละ นี่ สุดยอดนี่ เอาเห็ดตากแห้งเห็ดปลาหน่อยปลาเข้มไปแล้วพี่น้อง คักคักนี่ ใสใส ยกแล้วก็ลง ลงแล้วก็มานั่งเศร้าห่มอยู่นี่ละนี่ เศร้าห่มจังหน่อยก็ยกไม้พี่น้อง นี่ ปลาธรรมชาติบ่ต้องไปซื้อตลาดพี่น้องเอ้ยสุดยอดได้กินอยู่แล้วปลาเฮา บ่มีแห้ว แต่ถ้าไปหาสุ่มยิ่งนี่แห้วอยู่เด้พี่น้องถ้าปลามันบ่ลอย <laughs> ใสๆเนาะ เอาดีดแล้ว ดีดตับๆอืม นี่ นั่งยืนนี่ล่ะ ห่มปลากล้วย ย่อเฮาอยู่ข้างใต้นั่น อืมคว้างอยู่นี่น้ำไหลเด้พี่น้องมันไหลบ่แห้งปลาบ่ค่อยร้องปานใดดอก มื้อนี้ อืม นี่ก็เป็นข้างปลาผักบุ้ง เขาเจ้าเลี้ยงผักบุ้งไว้พี่น้องอืม เลี้ยงปลูกไว้เขาเจ้าก็เก็บขาย พอดีสุดผักบุ้งพอดีวันนี้บ่ย่อนี่ อืม ใสๆ เงียบ เงียบสงบดีเด้พี่น้องที่นี่ โอ้ฝุ่นปลาคอสวบอยู่ในร่อง ร่องน้ำตรงนั้นเข้าไป จุบจับจุบจับอยู่ เอ้า เป็นยังไง ตึกตึกบ่ ตึกตึกบ่ ตึกบ่เปิดนี่
มิดจัด
มิดซีดีเลยเปิดนี้อุ่นปลาขึ้นอยู่หุ่น ซ็อกเกอร์ขึ้นหลายไว้กล้องกล้องนี่หน่อยนึงซ็อกเกอร์หลายหลายหาคน บุ๊บบับบุ๊บบับอยู่มีแต่ตัวใหญ่ อ๋อ บาทถือกบาทบ่ถือกพี่น้องนี่คลองธรรมชาติเฮา ต้องไปทางหุ่นยาวเขตเลนนี่อันนี้มันเข้ามาจากคลองใหญ่เลยพี่น้องเนาะ นี่ ไม้สารเฮานี่พี่น้อง นั่นพุ่น คลองใหญ่พุ่นน้ำมันก็เข้ามา คลองใหญ่ก็สิจวดออกไปทางพุ่น นี่ใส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 มื้อนี้ เอาลุ้นต่อพี่น้อง ลุ้นต่อลุ้นต่อ
บ่เหลือแท้ดอกนี่
เป็นยังไง ตึกตึกบ่ โอ้บ่เหลือมิดสีดี <laughs> บ่เหลือมิดสีดี สองเปิดแล้วสองบาทแล้วสองบาทแล้วมิดสีดีแล้ว ป่ามันหูแล้วว่าพี่น้อง
โล่งคนว่าวันนี้เอาอันนั้นบังเจ้าของอะไรเฮาขยับปุ๊บมันเห็นเฮาบ่
อืม หืม บ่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 เห็นดอก ปลามันเขาล่องเข้ามาเนาะ ลงจังหวะปลาล่องเข้ามายกนี่
ถ้าจังว่าปลาออกจากพุ่มไม้
บรรยากาศดีดี งามพี่น้องหาอยู่หากิน ธรรมดาพี่น้องเนาะ นี่ก็ได้กินปลาแล้วย่อ ปลาลอยบ่ลอยบ่เห็นตัวก็เห็นคือเก่าได้คือเก่าน้อง เนาะ ใสๆ บรรยากาศธรรมชาติพี่น้องนี่ต้นหมอกต้นไม้นี่ ข้างหลัง ข้างหลังเฮานี่กัน เป็นบ่อปลากระพงนะพี่น้องเขาเจ้าเลี้ยงปลากระพง หลายบ่อเด้แม่นสิบยี่สิบบ่อหั่นบ่นี่นี่ ข้างหลัง นี่เป็นทาง ทางเดินทางเดินนี่เนาะ ทางเดิน เขาเจ้าเฮ็ดเข้ามา นี่ใสๆลมพัดวีวี ลมพัดวีวี ร้อนแดดก็บ่ค่อยมีปานใดหรอกมื้อนี้ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวออกเดี๋ยวครึ้มแหน่เมฆหลายอยู่ เช้านี้ส่งคือสิฝนสิตกนี่เช้านี้ แต่แรกผมว่าสิออกอยู่ผมบ่ได้บ่ได้ออกมันส่งเหมือนฝนสิตก มื้อนี้ก็เลยเปลี่ยนมา เล่นกับพรานแจ้อยู่นี่ล่ะนะ ฮ้อนแล้ว เหงื่อซึมแล้ว
เอ้าฝนตกแท้ล่ะมื้อนี้
มันเที่ยมันก็หมานอยู่เด้ ได้หลายเด้ได้หลายเด้ ยกจักชั่วโมงแล้ว นี่
ไปมาก็ สามโมง
ประมาณสักสองชั่วโมงกว่าๆละ
สองโมงครึ่งสามโมง
ได้อยู่เด้สองชั่วโมงกว่าๆได้โอเคอยู่
สาย
ถือว่ามันหมานมันหมานมื้อนี้ อืม จดจัด จดจัดวะเปิดนี่ ตึกวะเอ้ยหลอดเลยนี่อยู่แต้มหนึ่ง อันนี้หน่อยเอาอีกวะปล่อยไปซะนั่น นั่นหลอดแล้ว อันนี้หน่อยแต้มหนึ่งหลอดไปแล้วเนาะ ไอ้ คัดคัดเนี่ยจักหน่อยตัวหน่อยไรกับว่าเอา ปล่อยมันใหญ่ก่อน
พวกนั้น
ฮะ ไปหมดแล้ว
ตายไปไป
ไปหมดแล้วซีดเบ็ด
ได้ไม่ได้
ซีดเบ็ดได้อยู่หรอกว่าสิต้มอยู่ สามตัวสี่ตัว บรรยากาศ โอ้ยปวดแขนแล้วพี่น้อง นี่ จอบปลาอยู่นี่แหละเดี๋ยวก็มาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยปลา ของอยู่ในน้ำเอาเนี่ยนอนบ่ได้ครับ บาดมาบาดมามา แต่มือนี่ลมบ่ค่อยแห้งปานใด ซุมือซุมือนี่ลมแห้งแห้ง พัดคักพัดเนี่ย ย่อใหญ่เจ้าบ่ยกได้พี่น้องสองผืนสามผืนหั่น ปลาบ่เข้าปลามันบ่ร่อง นี่ก็มาดักเอาปลาอยู่นู่นหน่อยปลาผักบุ้งปลาอย่างนี้ เลาะริมๆนี่ปลามัน ล่องมาเลาะขอกครับ ล่องมาเลาะขอก ริมๆนะแดดออกอีกแล้ว เดี๋ยวออกเดี๋ยวบดอยู่ จักเป็นยังไงหรอกบรรยากาศแต่ละมือแต่ละเว้น เนี่ยนอนบ่ได้ครับ ปลาผักบุ้งอยู่พุ่น บรรยากาศ ปลาผักบุ้งเหี่ยวอยู่ เอ้ยหุ่นซ็อกเกอร์ขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ซ็อกเกอร์ไม่พัดเพชร ซ็อกเกอร์ไม่พัดเพชรบ่ เอารุ่นรุ่นพี่เนาะ
มันนำนำกับพวก
โอ้ย เอาเอาเอา อุ้ยอุ้ย
ตึ้ง
ถึงวะ ถึงวะเปิดนี่ โอ้ยมิดสีดีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มิดอิ่มซีมอีกแล้วมิดอิ่มซีมอีกแล้ว เป็นยังเนาะ อิ่มซีมอีกแล้วเอานะคนส่งผลงานกันเลย เนาะเดี๋ยวมัน ขีบ ถึงเงาไป ผลงานเขา เอ้ยนี่ เป็นไงทั้งข้างดำทั้งปลานิ่นโอ้หนักกี่ได้พี่น้อง โอ้ ตามก็หาโลเนี่ยนี่ หาโลขึ้นพี่น้องนี่ นี่นี่ปลายไม้สดๆนี่ดิ้นแนวๆนี่เห็นไหมลอยอยู่นี่ไม่มีตายครับ ยกยอ หรือยกสะดุ้งอย่างนี้แหละนะคน ถ้ามีกระชังก็ใส่อย่างนี้แหละนี่ไม่มีตายครับ ปลาเราสดสดเลย สดสดใหม่ๆเนาะนะคนเนาะ สุดยอดครับวันนี้ นะครับนะคนไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับ ไอ้ฮันแจ้ ยอดวะแก้วสู้ นะครับไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเจอกันที่หน้าครับบ๊ายบายหาอยู่หากิน แบบธรรมชาติครับยอไม่อดตายหวานเจี๊ยบ